สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยซายอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยซายอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีรชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นข่าวที่สร้างความกระหึ่มระดับสะเทือนอาเซียนอย่างแน่นอนนะครับ หลังจากเพจฟุตบอลอาเซียนที่ก็ได้ออกมารายงานความเคลื่อนไหวนะฮะข่าวสารของการฟุตบอลอาเซียนนะครับทั้งในระดับทีมชาติและสโมสรในอาเซียน ล่าสุดนะครับก็ทางเพจฟุตบอลอาเซียนนะครับได้รายงานเกี่ยวกับสถิติผู้ชมเฉลี่ยมากที่สุดนะครับของสโมสรลีกอาชีพ สิบ อันดับนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่ไทยของเรานะฮะติดอันดับมาถึงสามสโมสรด้วยกันนะครับก็ประกอบไปด้วยสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บีจีปทุมยูไนเต็ดและนครราชสีมามาสด้า เอฟซีนะครับซึ่งก็รวมไปถึงสโมสรจากลีกดังชาติอื่นๆที่อยู่ในอาเซียนเช่นเดียวกันนะครับอาทิลีกอินโดนีเซียลีกมาเลเซียและลีกเวียดนามนะฮะขณะที่จำนวนผู้ชมและอันดับ สิบ อันดับนะครับว่าแล้วก็ไปไล่เรียงกันเลยนะครับมีดังต่อไปนี้นะฮะเริ่มที่อันดับที่หนึ่งนะครับได้แก่สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะจากประเทศไทยนะครับมีแฟนบอลจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสาม คนนะฮะต่อด้วยอันดับที่สองนะครับสโมสรเปอร์ซิจ้าจาการ์ตานะครับจากอินโดนีเซียมีผู้ชมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ คนและสโมสรเปอร์ซิบบันดุงอันดับสามครับจากอินโดนีเซียเช่นเดียวกันนะฮะมีผู้ชมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คนอันดับที่สี่ครับยังเป็นอินโดนีเซียนะครับสโมสรเปอร์ซีบายาสุราบายานะฮะมีผู้ชมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนอันดับห้ายะโฮดารุนทักซิมจากมาเลเซียนะครับผู้ชมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า คนอันดับที่หกนะครับนำดินจากเวียดนามผู้ชมเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด คนและอันดับเจ็ด บีจีปทุมยูไนเต็ดจากประเทศไทยนะครับผู้ชมเฉลี่ย แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับอันดับแปดนะครับสโมสรนครราชสีมามาสด้า เอฟซีจากประเทศไทยเฉลี่ยผู้ชม เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนอันดับที่เก้าครับเปอร์ซิสโซโลนะฮะจากอินโดนีเซียมีผู้ชมเฉลี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนและสโมสรไฮฟง เอฟซี จากเวียดนามครับอันดับที่สิบมีผู้ชมเฉลี่ย หกพันแปดร้อยสี่สิบหก คนนะครับจากอันดับที่ออกมานะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีและภูมิใจกับลีกฟุตบอลไทยไทยลีกอย่างมากเลยทีเดียวนะครับถึงกระแสความ fever จากแฟนบอลของทุกสโมสรในไทยฟุตบอลไทยสายอดี้ก็ขอร่วมยินดีและเป็นกำลังใจให้กับทุกสโมสรไทยสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายอดี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายอดี้สวัสดีครับ